อ่าสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่เซิร์ฟเวอร์ staygrean Minecraft นะครับอยู่กับผม notynote นะฮะวันนี้เนี่ยไม่ได้มาจัดกิจกรรมอะไรนะครับผมแต่ว่าจะมาพาเพื่อนๆไปดูกิจกรรมประจำครึ่งเดือนที่เหลือของเรานี่นะฮะเพราะว่าเดือนนี้ครับเดือนตุลาคมนะฮะเป็นเดือนแห่ง วันฮาโลวีนนั่นเองนะครับผมใช่เดือนวันฮาโลวีนนะฮะดูธีม spawn เราก็น่าจะรู้นะ <laughs> ไอ้ออกแม่งทำมาแบบเลือนมากเลยฮะหัวฟักทองลอยอย่างเดียวเลยเออมึงง่ายดีเว้ยเออโอเคนะฮะประมาณนั้นนะครับผมตอนนี้นะฮะความมืดก็เข้าปกคลุมเอ่อ spawn ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะโอเคนะครับตอนนี้นะครับเราก็จะมาบอกนะฮะว่าเมืองฮาโลวีนของเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมนะ อ่าพอเราเดินออกมานะครับตามนี้นะฮะเราก็จะมี shop ใหม่นะครับ ในเซิร์ฟนะฮะผมอยู่ตรงนี้นะฮะให้เดินมาตามทางนี้เลยฮัลโหล นี่ฮะ shop ใหม่นะครับก็จะมี ของให้แลกครับโดยจะต้องใช้ Halloween Ticket นะครับผมซึ่ง Halloween Ticket เนี่ยหาได้สองที่นะครับหนึ่งไปตีมอนนะครับผมสองไปที่ staygrean shop dot com นั่นเองนะฮะก็ เราไปตีมอนเนี่ยก็ไปที่ดันฮาโลวีนนะครับซึ่งดันฮาโลวีนเนี่ยทุกคนจะสามารถเข้าฟรีได้วันละครั้งนั่นเองนะครับนี่อยู่นี่เลยนะฮะเพื่อนๆน่าจะเห็นคลิปที่ โอ เค City เขาสร้างดันฮาโลวีนแล้วนะครับแต่ไม่เป็นไรนะฮะหรือไม่ถ้าเกิดเราเข้าไปแล้วนะครับเราก็สามารถสุ่มเข้าดันฮาโลวีนได้จากตรงนี้เลยนะฮะ Halloween Dungeon นะครับก็จะปิดประมาณกลางๆเดือนหน้านะครับหน้ากลางเดือนหน้ามีเวลาให้เพื่อนๆฟาร์มกันถึงหนึ่งเดือนเต็มๆเลยทีเดียวเชียวนะจ๊ะอืมแล้วก็ เดี๋ยวเราไปดันฮาโลวีนนะครับ เพราะว่า <laughs> ดันอะไรวะ dungeon ด้วยปะวะ Warp doesn't exist เดี๋ยวผมกด server side ดูก่อนว่ามัน ต้อง slash warp อะไรก็ถูกแล้วนี่หว่า Halloween Dungeon yeah อ่ะ พอมาถึงแล้วนะครับก็จะเห็นว่าอยู่ประมาณนี้นะฮะตรงเนี้ยก็จะเป็น spawner ของมอนนะครับแล้วเราก็ดูนะฮะเราเราเข้ามาแรกๆเนี่ยอาจจะไม่มีอะไรนะฮะต้องรอสักพักหนึ่งมอนจะเริ่มเกิดออกมานะครับเป็น mechanic นะฮะจะเป็น pig zombie ครับชื่อว่า Halloween Monster นะครับนี่นะฮะซึ่งก็จะสุ่มครับเลเวลหนึ่งถึงสิบห้านะครับมอนโดยเบื้องต้นเนี่ยจะเลือดอยู่ประมาณสองร้อยมั้งผมจำไม่ได้เหมือนกันนะฮะขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ อ่าส่วนใหญ่เกิดเป็นเวลหนึ่งนะเพราะถ้าเกิดมาโหดเกินไปเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่ไหวกันนะฮะก็ เอ่อแล้วก็ตีครั้งละสิบนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิด เอ่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าเกิดเลือด ถ้าเกิดเขาฆ่าเราเยอะๆฆ่าคนเยอะๆเนี่ยเลเวลจะ up ครับ จากเลเวลหนึ่งเป็นเลเวลสองเนี่ยฮะ ก็จะเลือดเพิ่มขึ้นอีกร้อยหนึ่งนะครับ แล้วก็มีความโจมตีที่แรงขึ้นพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ skill ง่ายๆเลยครับ ก็คือเมื่อเราตีเขานะครับ เขาก็จะทำการอ่าเดี๋ยวผมผม จี เอ็ม ศูนย์ก่อน เขาก็จะทำการเหมือนกับสะท้อนนะฮะ ทุกครั้งที่ตีจะสะท้อนนะครับผม เออ นี่นี่นี่มันจะสะท้อนกลับมานะครับ ไม่ไหวไม่ไหวโดนลุมนะฮะ แล้วแน่นอนครับเป็นตัวที่ลุมนะฮะ แล้วเมื่อ เลือดของ monster ตัวนี้เนี่ยลดลงเหลือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะมีโอกาสทุกครั้งนะฮะที่เราตีเขาหรือเขาตีเรานะครับ จะเรียกพวกเนี่ยหมดเลยเนี่ยครับทั้งสนามครับเข้ามาลุมเราแค่คนเดียว ไม่ว่าใครจะตีตัวไหนอยู่ก็ตามนะฮะแต่เขาก็จะเรียกพวกนะครับ และเนี่ยฮะอย่างที่เห็นนะครับผมถ้าเกิดอยู่ๆเรายืนอยู่ในตำแหน่งนะฮะแล้ว ไอตัวมอนเนี่ย <laughs> โอ้ยมึนมึนฮิวตัวเองก่อนมอนเนี่ยมันกลับไปเหยียบโดนปุ่มต่างๆเนี่ยฮะแต่ละปุ่มเนี่ยก็จะมีหน้าที่ต่างกันนะครับ อย่างอันนี้ฮะทำให้เรามืดนะครับ อันนี้อะไรนะฮะไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไม่แน่ใจนะฮะแต่บางอันเนี่ยอาจจะเหยียบแล้วตายได้นะครับ ก็ต้องระวังด้วยนะครับ ซึ่งมอนเนี่ยมีโอกาส drop Halloween ticket นะครับ ไม่ยากนะประมาณ เอ่อโอ้ไม่รู้ดิ แต่ว่าโอกาส drop สูงอยู่เหมือนกันครับ น่าจะประมาณสองสามตัวก็น่าจะ drop แล้วนะฮะจากที่ผมเคยลองมาตอนกลางวันนะครับ พอเราได้ Halloween ticket มาแล้วนะครับผมเราก็เดินมาที่ shop ของ Halloween นี้ครับ เราก็จะมีให้เลือกอ่าให้ ให้ซื้อหลายอย่างมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อเคส chest key หรือเอ่อ chest key นะฮะ หรือว่า decor chest key เอาไปแลกพวกของตกแต่งนะ แล้วก็ เอ็ม โอ อี เอ็กซ์ พี พวกของที่เอาไปสุ่มนะครับผมอ่ะแต่ว่าไฮไลท์เลยก็คือหมวกฮาโลวีนนั่นเองนะครับ นี่เราสามารถเอาไอ้ กล่อง Halloween chest key เนี่ยไปสุ่มได้ที่คาสิโนที่อยู่ตรงนี้นะฮะ นะครับ ซึ่งในคาสิโนตรงนี้นะครับ ก็จะมี Halloween hat เต็มไปหมดเลยฮะ เพราะว่ามีหลายอย่างมากเลยหลายแบบมาก บางอันจะมี op ด้วยนะครับ enchant ทั้ง enchant แบบกากๆ หรือ enchant แบบโหดๆนะครับ แล้วก็จะมีพวกเงินมาให้เราละเหี่ยใจทุกอย่างในนี้ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมดยกเว้นพวกหมวก op โหดๆนะฮะ เจอเซนจะต่ำกว่านะครับ แต่นอกนั้นเนี่ยเท่ากันหมดมีโอกาสได้หนึ่งต่อหนึ่งหมดเลยนะครับผมนะวิธีทำง่ายๆก็แค่ไปคลิกขวาตรงนี้แค่นั้นเองครับ ปึ๊บ ชึบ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 แล้วก็ลุ้นว่าจะได้ hat หรือไม่นะฮะ ดวงกูอะไรวะเนี่ย นั่นแหละครับ หนึ่งพัน เอช จี นะฮะเนี่ยเอาเอาเอา hat สักอันนะฮะ แต่ดวงผมวันนี้เรียกได้ว่าเข้าขั้นห่วยแตกนะครับ อาจจะได้ hat ยากหน่อยนะฮะ เสียใจมากไปละ แปดพัน สุ่มอีกทีไม่ได้นี่งอนแล้ว จึบ hat ดิโอ้โหย ไม่ได้ hat เลยครับ เสียใจมากนะเออ <laughs> แต่ hat ก็จะเป็นพวกนี้ครับ เป็นพวกหมวกฮาโลวีน พวกหมวก candy อะไรพวกนี้ฮะ ลองไปดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะ แต่สามทีไม่ได้ hat นี่เคืองมากขออีกสองทีแล้วกัน อะไรวะ ดวงกูอะไรวะเนี่ยวันนี้ นี่ hat เต็มเลยเนี่ย hat hat แล้ว hat แล้ว hat ที่หน้าอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งสุดท้ายละสุดท้ายละ hat หน่อยเฮ้อะโอ้ยเสียใจเอ้ย hat แล้วครับ โอ้โห สุดยอด ถ้าเราได้ของพิเศษนะครับ มันจะ broadcast ขึ้นนะครับ แต่ถ้าไม่ได้ของพิเศษนะครับ เราก็จะเป็นแค่นี้นะฮะ อันนี้เป็นหมวกขวดตัวตลกนั่นเองนะครับ อีอีนะ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ ผมมาแนะนำประมาณนี้แล้วกัน ว่างๆ ลองเข้ามาเล่นกันนะครับ ในโหมดฮาโลวีนของเซิร์ฟ staygrean ของเรานั่นเองนะฮะ ในเซิร์ฟ หนึ่งจุดแปด ครับสำหรับวันนี้ครับ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ อีอีอี